ครับผม วันนี้ครับผมสายันฟันเยินนะครับหรือเด่นชาติรักญาตินะครับกำลังจะเดินทางไปฉีดยาเข็มที่2นะครับที่บางซื่อนะครับเขาบอกว่าไปแถวบางซื่อ ไปฉีดยาหรือทำอะไรที่บางซื่อนะจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะครับผม แต่บางคนไม่ซื่อสัตย์นะขนาดยกมือเนี่ยไม่ซื่อสัตย์เลย <laughs> ครับก็ยังไงก็เดี๋ยวเราไปฉีดยาเข็มที่2นะครับเพราะว่าเข็ม2แอตตาเข็ม2ก็บอกว่าจะไปต่างประเทศก็ได้นะครับหรือจะไปไหนก็ได้นะครับก็ครบแล้วก็รอมานานเกือบ3เดือนนะแอตตานะครับสู้ซีโนแวคมันก็ไม่ได้นะ อะไรที่ว่าเป็น3หรือ3อาทิตย์เขาก็ได้แล้วนะครับหรือซีโนฟาร์มนะครับ2อาทิตย์กว่าก็ได้เข็ม2แล้วนะครับแต่แอตตานี่ครับต้องรอมานะครับฉีดเมื่อวันที่27กรกฎาคมนะครับมาได้วันที่19ตุลานะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปดีกว่านะครับแบบสบายๆนะครับไปกับผมเลยนะครับบ้านรกหน่อยนะครับกำลังทำความสะอาด <laughs> ครับผมมา เดินทางนะครับ ลืมอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม
เอาไปแล้วใช่ป่ะไปแล้ว
ใบรัดอยู่ในกระเป๋าเลยครับ
โอเค
สวัสดีครับลุงครับผมสวัสดีครับ ไปฉีดเข็ม2ยัง เนี่ยกำลังไป <laughs> บางซื่อเข็มที่2ครับผมโอเคครับทักทายกับคุณลุงนะครับกำลังมาลองน้ำนะครับผมอ่ะ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเดินขึ้นรถก่อนนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงนี่แล้วครับ สถานีบางซื่อนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายข้างหน้าตอนนี้เข้ามาอยู่ใน อาคารเนี่ย ตอนนี้เขาบอกว่าเดินมาทางนี้ไปฉีดวัคซีนนะครับผม ตอนนี้ก็เดินมานะครับผม เดินมาไม่นานนะครับเริ่มหอบแล้ว อายุน้อยก็อย่างนี้เนี่ย <laughs> นะครับก็นี่คือบรรยากาศนะครับผมตอนนี้ แต่ถ้าไลฟ์สดรู้สึกว่าจะได้นะ
ใช่ถ้าไลฟ์สดอะ
ครับเดินไปครับต้องทะลุนี่นะครับ ไปทะลุข้างหน้านะครับเพื่อที่จะไปประตู2 3 4มั้งก็จำ
ใช่2 3 4
2 3 4นะครับ เขาบอกว่ามาฉีดเข็ม2ว่าจะเร็วกว่าเข็ม1นะครับผม
เย็นมากเลย
เดี๋ยวแอร์เย็นนะแอร์เย็นแอร์เย็น ครับอันนี้เขาเริ่มบริการยังเหรอ เริ่มแล้วนะ นี่ครับสถานีบางซื่อใหญ่มากใหญ่มาก ครับผม
เดินเร็วจังก่อน พอเดินเดี๋ยวมันเหนื่อยนะ
หอบ
เดี๋ยวเดินความดันอีก
<laughs>
ก็เคยเดิน แต่เราต้องออกตรงนี้อยู่ดีเห็นปะ ก็คือออกเพื่อให้เข้าข้างหน้าให้มันเห็นประตูเฉย
นี่ ฉีดวัคซีนนะครับนี่ ตัวหนังสือจะกลับหน่อย <laughs> นี่สถานที่ฉีดวัคซีนนะครับผม นี่คือสถานีบางซื่อนะครับท่านผู้ชมนะครับผม นะครับตอนนี้ก็จะเดินออก ประตูหน้านะครับ นี้ จุดกรองนะครับจุดกลางกรอง
พอเป็นเข็มสองอ่ะคนจะรู้สึกว่ายังไงกูก็ได้ฉีดเพราะกูนัดแล้วเข้าใจปะ กูจะมากี่โมงกูก็ได้ฉีดอย่างเงี้ย
ครับสถานีบางซื่อนะครับ กำลัง
เข็มสองกับเข็มสามเข้าประตูสองประตูสาม
อันนี้เข็มไหนเนี่ยลูก อันนี้ประตูหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวว่าคนเข้าไปเยอะแล้วนะ
ออกเอาลูก
เฉพาะเข็มที่หนึ่งอ๋อ นะ อันนี้บอกเข็มหนึ่ง
อ่า
ถือว่าคนน้อย <laughs> สี่เข็มหนึ่ง เราได้เดินมาเรื่อยๆครับตอนนี้มาเรื่อยๆ นะครับก็มียังมีฉีดเข็มหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีฉีดเข็มสอง ผมจะมีประตู2ประตู3ประตู4นะครับไม่รู้ประตูไหน นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่รถนะครับ ครับตรงนี้รถวิน หน้าสถานีบางซื่อนะครับผม ถึงนี่นะครับ คนก็เริ่มทยอยกันเยอะแล้วนะครับผมบางคนก็กลับไปแล้วนะครับ ว่าฉีดวัคซีนเข็ม2นะครับและประตู3ก็เริ่มประตู ครับตรงนี้ก็เข้าไปลอกครับผมเข้าไปเขียนข้อความ ลืมปากกามา
ใช่ครับ
เข้าไปเขียนข้อมา
เข้าไปกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็เขาตรวจข้อตรวจเอกสารดูเรียบร้อยก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรไหมล่ะ เออถ้าไม่มีปัญหาอะไรจะต้องปรึกษาแพทย์ก็ตรวจเข้าไปฉีดได้เลย เออคนเดียวเหรอ ไม่รู้ซื้อคอนโดซื้ออะไรอยู่กันตรงไหนก็ไม่รู้ล่ะแต่ว่ารู้สึกว่าจะไปอยู่โคราชแล้ว ตามข่าวมานะแต่ไม่รู้ไปไม่ไปยังไม่ได้เจอยังไม่ได้เจอยังไม่ได้ ไปได้เช็คข้อมูล
ส
นั่งเลยจ้ะเก้าอี้แล้วนั่งได้เลยนะครับ เริ่มก่อนเอกสารนะครับผมจะปล่อยแถวเข้าแล้วแถวที่หนึ่งครับยืนครับ ยืนเลยแถวที่หนึ่งครับเห็นครับว่าใครเป็นคนฉีดนะ ถือด้วยของท่านเองเลย ไม่ต้องถือให้กันนะครับ
ใครมาลองซื้อนะ
ขวาไปขวาไปเลย ขวาไปนู่นค่ะ ตามไปเลยจ้ะ มีเอกสารแล้วเลี้ยวขวานะ มีเอกสารไปตรวจสอบสิทธิ์ตรวจสอบสิทธิ์ครับเลี้ยวขวา ตรวจสอบสิทธิ์จ้ะ
ครับตอนนี้เข้ามาบริเวณข้างในแล้วนะครับ ครับ
เขาจะมีปากกาวางไว้ให้ที่เก้าอี้
เออ
แต่ละคน
ด้านหน้าเลยครับนั่งต่อแถวนึงให้เต็มก่อนนะครับไปด้านหน้าเลย
นี่มาเก็บเข็มสองนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ครับคุณหมอมือเบามากครับน่ารักด้วยครับ <laughs> หมอก็ยังไม่ได้ฉีดเข็มเลย แสดงว่าหนังผมหนา <laughs> แล้วมีความรู้สึก มาแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับกับรายการไปกับชาตินะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ ครับเสร็จแล้วไหมครับเดี๋ยวกลับทำงานต่อนะครับ ครับตอนนี้ลูกครับ
รอบที่แล้วหนูฉีดแบบไหน
ฮะ
ต้องฉีดซ้ำแผนเดิมป่ะคะ ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เรียบร้อยนะครับ
กี่วันคะกว่าจะบริจาคเลือดได้
ตอนนี้ลูกนะครับฉีดแล้วนะครับ ก็ฉีดพร้อมกันนะครับก็2เข็มครบบริบูรณ์นะครับผม จะมีเข็ม3ต่อไปค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้ฉีดเสร็จแล้วก็จะมานั่งพักฟื้น ประมาณ30 นาทีนะครับ เราจะคุยเรื่องสะสมด้วย ตอนนี้ก็บอกว่ามาหาที่นั่ง นั่งไหนเนี่ย ครับทีนี้ก็มานั่งนะครับผมก็ไม่มีจะมีเข็ม3อีกแล้ว ครับผมนี่เข็ม2ครับนี่นั่งพักฟื้นนะครับ30 นาทีนะครับไปดูว่ามีอาการหรือเปล่าถ้ามีอาการก็กลับบ้านได้นะครับ ครับก็ไงขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับกับรายการไปกับชาตินะครับวันนี้ฉีดวัคซีนนะครับเข็มที่2นะครับผม กับรายการดีๆนะครับเราก็มีให้ท่านผู้ชมว่าผมไปไหนมาไปทำอะไรมานะครับก็จะบอกให้ผู้ชมได้รู้ว่า นะครับกิจกรรมต่างๆของผมนะครับก็ติดตามมาด้วยนะครับผมก็จะงานเป็นการไปร้าน ต่างๆนะครับไปเยี่ยมร้านเยี่ยมชมเรื่องที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็ติดตามชมได้นะครับไปกับชาตินะครับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ ครับพี่ท่านผู้ชมครับ ฉีดเรียบร้อยแล้วเข็ม2ข้างเดียวกัน นะครับผมก็
ของหนูสอง
เข็ม2
เข็มสอง
เข็ม 1ก็ข้างนี้เข็ม2ก็ข้างนี้ ตอนนี้มาพักฟื้น30 นาทีนะครับผมที่
เหลืออีก10 นาที
เหลือ10 นาทีครับผมเดี๋ยวโต๊ะหน้าต้องลุกก่อนเลยเดี๋ยว ครับตอนนี้ทางออกแล้วครับผม อันนี้เขามานั่ง พักฟื้นกันข้างนอก วันนี้คนไม่เยอะเหมือนวันแรกนะครับวันเข็มแรกคนเยอะมาก ครับผม อันนี้ บริเวณออกนะครับผมอันนี้ใครจะออกใครจะเข้าห้องน้ำ ครับตรงนี้ได้นะครับนี่จุด สังเกตการณ์นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็นั่งดูทีวี หรือมีก็ไม่มีก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เรียบร้อยนะครับพักฟื้นเรียบร้อย30 นาทีนะครับตอนนี้กำลังเดินออก นะครับทางด้านหลังนะครับก็เป็นเสร็จวิธีนะครับวันนี้เข็มที่2เรียบร้อยนะครับรอเวลามาเกือบ3 เดือนนะครับได้เข็ม2ครับตอนนี้ก็จะเดินทางไปต่างจังหวัดในวัน ออกพรรษานี้นะครับไปถ่าย MV นะครับที่พิจิตรนะครับผมก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับให้ติดตามรับชมนะครับกับรายการดีๆนะครับรายการไปกับชาตินะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผม ครับผมนะครับตอนนี้นะครับตอนนี้ทางออกนะครับไปจะออกนะครับออกประตู2นะครับเพื่อที่จะไปรถไปจอดไว้ข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวมาพบ ครับผม ครับเดี๋ยวรอนะครับลูกเข้าห้องน้ำนิดนึงนะครับผม
สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะฉีดทำความสะอาดเท่านั้นนะคะ
อันนี้อะไรนะครับ
ผู้สูงอายุ 60 ปีเดินเข้ามารับได้เลยนะคะ ฉีดทำความสะอาดมือเท่านั้นนะคะ
ครับผม 60ได้ไหมครับ
ฉีดทำความสะอาดมือเท่านั้นนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับผม ครับขอบคุณนะครับตอนนี้ก็บอกว่าฉีดนะครับแล้วก็ล้างมือนะครับมีแม็กนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม เอาไปสักครู่นะครับเดี๋ยวรออีกนะครับ รอโชเฟอร์หน่อยนะครับผม <laughs>
ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปรับแมสกับสเปรย์แอลกอฮอล์ฟรีด้านนี้ได้เลยนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ
ครับผมไม่เป็นไร ครับโอเคครับผมขอบคุณครับ ครับตอนนี้ออกประตูแล้วนะครับผม ไปนะครับ
เขาให้ไปเอาอะไรล่ะ
ฮะ
แมสกับอุ้ย
อันนี้เอาไว้คนอายุ60ได้คนอายุน้อยก็ไม่ให้
อันนี้แบบไม่ดี
มีเยลด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับตอนนี้ออกประตูแล้วนะครับ
อันนี้มันเป็นแบบ
ออกประตูหลังแล้วนะครับเพื่อจะมุ่งสู่ไปที่รถนะครับ วันนี้นะครับต้องลาจากกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาพบกันถ้ามีเข็ม3นะครับแต่ถ้าไม่มีเข็ม3ก็คงจะไม่พบกัน
ไม่น่ามี
ไม่น่ามีนะครับโอเคครับผมนะครับบ๊ายบายนะครับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการดีๆนะครับไปกับชาตินะครับผม